ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการวาไรตี้ทีน
เคยมีคนบอกว่าพิการงี้มีทำอะไรได้มั้งเนี่ย
ชีวิตครั้งหนึ่งเคยสนุกมันก็ผ่านพ้นไปท้อไปทำไม
ในสังคมมาขอให้เป็นเด็กดีของในหลวง
ผมก็คิดว่าผมจะเป็นคนปกติคนคนหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้ฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทีน ครับ วาไรตี้มันๆของคนที่ยังมีวัยและหัวใจเป็นทีน เช่นคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านนนทภูมินะครับ ซึ่งจะต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว เรายังนำเสนอกิจกรรมอีกมากมายของน้องๆเขานะครับ ยังมีศิลปะหัตถกรรมแล้วก็ดนตรีอีกนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมต่างๆของน้องๆกันต่อเลยครับ เชิญครับ เราจะมาสนทนากับน้องหนุ่มนะครับ ซึ่งน้องหนุ่มเนี่ยก็เป็นน้องอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในบ้านนนทภูมิ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับวิชาศิลปะที่ท่านอาจารย์พจน์ได้สอนนะครับ น้องหนุ่มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับผม ผมขออนุญาตถามประวัติคร่าวๆก่อน
ครับ
น้องหนุ่มอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ยี่สิบหกครับ
น้องหนุ่มอายุยี่สิบหก ความพิการของน้องหนุ่มเนี่ยเขาเรียกว่า
กล้ามเนื้อเปลี้ยครับผม
กล้ามเนื้อเปี้ย เปี้ยก็คือหมดแรงไม่สามารถควบคุมได้ตามปกติใช่ไหมครับ
ครับผม ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คืออาการที่เกิดขึ้นตั้งแต่กำเนิด
ตั้งแต่กำเนิดครับคือตอนนั้นแม่ท้องอยู่ก็แพ้ยาครับผม
อ๋อ คุณแม่แพ้ยาตอนเราท้อง
ใช่ครับ
จริงๆเป็นสาเหตุทำให้เราเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วน้องหนุ่มมาอยู่ที่บ้านนนทภูมินี่ตั้งแต่
สิบสองครับสิบสองขวบ
ตั้งแต่อายุสิบสองขวบ
ครับผม
เราทำอะไรบ้างฮะที่นี่
ก็เริ่มแรกก็ได้ไปศึกษาเรียนอยู่ครับเรียนจบป หก ป หกเสร็จแล้วก็ต่อกศน จบมหกครับผม
อืม ครับ ก็เริ่มเรียน การศึกษาชั้นพื้นฐานก่อน
ใช่ครับ
ประถมหก
ครับ
จนจนเป็นกศน
ครับ
ก็จนจบมัธยมหก
ครับ
แล้วก็มาศึกษาเรื่องศิลปะ
ใช่ครับผม
ตรงนี้เป็นศิลปะที่เขาเรียกว่า
ผ้าบาติกครับผม
ผ้าบาติกนะครับ เราเรียนผ้าบาติกนี่มากี่ปีแล้วครับ
ก็ประมาณ สามสองสามปีครับผม
สองสามปี
ครับ
ยากไหมสำหรับเรา
ตอนแรกยากครับผม
ครับ
การคุมสีการ ใช้สีแล้วการเล่นสีของมันยากครับ
อือฮึอือฮึ
ยากมาก
ยากมาก อือฮึเราพอเราเรียนเรื่องผ้าบาติกตรงนี้ตอนนี้สามปีแล้วเนี่ยเรา ได้ไปสอนเขาต่อไหมหรือว่าตอนนี้เราทำผลงานอย่างเดียว
ก็ มีสอนบ้างครับน้องๆที่มาศึกษาที่นี่ครับ
ครับ
สอนบ้างสอนรุ่นต่อไปครับ
เคยท้อแท้ไหม
เคยท้อแท้ไหมมีมีบ้างครับมีบ้างเป็นบางครั้งแต่ว่าผมคิดว่า
อืม
ท้อไปทำไมเพราะว่า ชีวิตครั้งหนึ่งเคยสนุกเคยอะไรเงี้ยแต่ตอนตอนนี้เรารู้สึกแบบว่าทำไมเราไม่ไปเหมือนเหมือนเขาบ้าง
ครับ ครับ
มันก็ผ่านผ่านพ้นไป
อืม
ช่วงชีวิตหนึ่ง
เราทำใจของเรายังไงฮะตอนที่เราท้อแท้ฮะ
ทำใจเหรอครับ
อืม
ผมคิดว่าผมมีฝีมือดี
เรามีฝีมือดี
ครับผมผมมีแล้วก็ผมมีป้าตัวที่แบบว่า ช่วยคนนู้นคนนี้ได้ อะไรประมาณนั้น
อ๋อเรายังคิดว่าเรายังช่วยคนอื่นได้ต่อ
ใช่ครับ
แล้วเราจะไปท้อแท้ทำไมใช่ไหมฮะ ศิลปะเนี่ยได้ให้อะไรกับน้องหนุ่มบ้างครับ
ให้เรื่องความคิดครับผม
ครับ
ให้ผมนิ่งลง
อือฮึอือฮึ
คิดไตร่ตรองมากขึ้น
คือมันเหมือนว่า ดับความวุ่นวายในในจิตเราได้
ใช่ครับใช่ครับ
ให้เรามีความคิดเพิ่มมากขึ้นนิ่งขึ้น
ใช่ครับ
อือฮึอือฮึ
ฝากถึงท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ
ครับ
อย่าให้ เปิดกว้างมาก มากกว่านี้ครับผม
อยากให้เปิดกว้างมากกว่านี้
ครับผม
ฮะเปิดกว้างในทางด้านทั้งจิตใจ
ครับ
แล้วก็การต้อนรับ
คุณพี่อาจ
คนพิการท่านท่านผู้ชมชมรายการนี้อยู่ก็บ้านนนทภูมิอยู่ไม่ไกลฮะหาง่ายในอินเทอร์เน็ตนะฮะอยู่ปากเกร็ดนี่เองขอบคุณนะครับน้องหนุ่มครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจะไปคุยกับน้องๆท่านอื่นหน่อยนะฮะขอบคุณครับน้องหนุ่มครับ
นะครับผม ครับ ผมขอทานนะครับมีมือมีเท้าครับทำไมเขาไม่ทำ ที่ดีกว่า ถึงแม้มันจะได้ ตังค์น้อยหรือไม่อิ่มก็ สามารถที่จะเดินไปไหนเองได้ผมไม่สามารถไปเดินไปไกลๆได้ถึงขนาดนั้นนะ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องสมพรนะครับสวัสดีครับน้องสมพรครับ
สวัสดีครับ
น้องสมพรนี่เป็นน้องอีกท่านหนึ่งที่อยู่ที่บ้านนนทภูมินะฮะ
ครับ
ของน้องเนี่ยมีมีความพิการด้าน
เอ็นยืดครับ
เอ็นยึดใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นมาตั้งแต่แต่กำเนิดเหมือนกัน
ครับ ครับ
เอ็นยึดนี่อาการมัน เป็นเป็นยังไงครับ
เขาไม่ฉีดนั่นวัคซีนครับ
อ๋อคือหมายถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่เราเกิดมาตอนเด็กๆไม่ได้ฉีดวัคซีน
ครับ ครับ
คือรับวัคซีนไม่ครบ
ครับ
อ๋อทำให้มีมีอาการเอ็นยึดเกิดขึ้น
ครับ
ร่างกายเราขยับได้ปกติไหมครับ
ขยับได้ปกติครับ
แล้วมันมันมันผิดแปลกจากปกติตรงไหนครับ
เดินไม่สะดวกครับ
เดินไม่สะดวกอ๋อก็คืออาจจะเดินลำบากหน่อย นะฮะน้องสมพรปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับ
ปีนี้อายุสิบห้าอยู่ที่บ้านนนทภูมิตั้งแต่
อายุสิบสองครับ
แล้วก็ที่พี่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นงานศิลปะประเภท
เปเปอร์มาเช่ครับ
เปเปอร์มาเช่นะฮะเปเปอร์มาเช่คือคืออะไรครับ
ทำจากกระดาษครับต้องผสมกาวลาเท็กซ์แล้วสีครับ
อ๋อคือคือที่ท่านผู้ชมเห็นสีเขียวๆใบไม้อันนี้จะทำมาจากกระดาษ
ทิชชู่ครับ
กระดาษทิชชู่แล้วก็เอามาผสมกาวลาเท็กซ์
แล้วสี
แล้วก็สี จึงจึงจะเกิดเป็นแบบนี้
ครับ
นะฮะ
แล้วต้องผสมเกลือครับ
ผสมเกลืออีกทำไมต้องผสมเกลือฮะ
การมันเสียครับ
อ๋อคือการเสีย อ๋อมันกระดาษอาจจะมีบูดเน่าได้ใช่ไหมฮะแล้วผสมเกลือเข้าไปผสมเสร็จแล้วก็เอามาติด
ติดครับ
นะฮะ แต่ก่อนนั้นเราต้องร่างภาพก่อนใช่ไหมฮะอันนี้เราเราทำเองใช่ไหมฮะ
อันนี้มีอาจารย์ครับ
อ๋ออันนี้ร่างเนี่ยอาจารย์ร่างให้แต่แต่เราจะมาคอยนั่งติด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 อันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราเราเรียนเกี่ยวกับด้านเปเปอร์มาเช่นี่นานหรือยังฮะ
เริ่มแรกแผ่นนี้ก่อนครับเริ่มแรก
เริ่มแรกงานชิ้นนี้ก่อน
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านเมืองน่าจะเป็นของประเทศญี่ปุ่นไหม
ครับ
นะฮะ นานไหมฮะเราเราทำชิ้นนี้นานไหม
สามสี่เดือนครับ
เดี๋ยวผมดูใกล้ๆเนี่ยอันตรงเนี้ยที่เป็นนี้เป็นเป็นพื้นผิวของกระดาษทั้งหมดเลย
ครับ
ซึ่งเราก็จะมาติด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 เป็นอย่างนี้ โดยโดยมีการร่างเป็นรูปไว้ก่อน ใช่ไหมฮะ
ครับ
เรามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เราอายุสิบสองเหรอฮะ
ครับ
แล้วแล้วก่อนหน้านั้นเราอยู่ที่บ้านหรือว่ายังไง
อยู่ที่ศูนย์ครับ
อยู่ที่ศูนย์ก็คืออีกที่หนึ่ง
แต่ศูนย์มันเล็กกว่าครับ
อ๋อศูนย์เล็กกว่า เรา ท้อไหม
อยู่นู่นน่ะท้อครับ
ทำไมครับ
บอกว่าเราเกิดมาเราต้องพิการด้วย
อืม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 เคยเคยถูกคนรอบข้างเขา
ครับ เคยคนแบบคนอยู่ตาม ตามหมู่บ้านเขาถามว่าทำไมต้องพิการเลย
อืม
แล้วตอบไม่ถูกครับ
อืมอืมอืมเคยถูกล้อไหม
อ๋อเคยถูกครับ
อืม
แล้วก็พิการพิการต้องเขาเรียกเราพิการพิการแล้วไม่สนใจครับ
เราก็ไม่สนใจ
ครับ
อืมอืมน้องหนุ่มมีความใฝ่ฝัน ว่าอยากจะ ทำอะไรในอนาคตไหม
เป็น นักศิลปะครับ
อยากเป็นจิตรกรนัก
ครับ ศิลปะ
ศิลปะมีใครเป็นไอดอลไหม
พี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
ครับคนที่ไปที่
พี่หนุ่มคนเมื่อสักครู่นี้ที่ที่ที่เราได้สนทนาเขา
ครับ
ที่ทำผ้าบาติกเป็นไอดอลเรา
ครับ ครับ
ทำไมถึงถึงมีพี่หนุ่มเป็นไอดอล
เขาว่าชวนบางทีเขาพาออกรายการ
อืม
ออกรายการบริษัทไทยพาณิชย์ครับ
อ๋อไปออกนิทรรศการ
ครับ
อืม
พาไป พาไปวาดศิลปะวาดเสื้อ
อืม
พาไปออกรายการ
อืมอืม
ผมบอกจะไปไหนเขาพาไปตัดผมพาไปกินข้าว
เดี๋ยว พี่หนุ่มเมื่อครู่นี้นะฮะ
ครับ
ที่ที่วาดภาพบาติก
ครับ
ที่ที่พี่เขาเป็นโปรโอที่นอนเขียนภาพบาติกเมื่อสักครู่นี้
ครับ
พาเราไปตัดผม
พาไปเพราะ
พาเราไปกินข้าว
เพราะ เขาพาไปเที่ยว พาไปวาดรูปอย่างเงี้ย
อืม
เพราะตอนน้ำท่วมแล้วพาไปกรอกทรายกันน้ำท่วมเลย
ตอนน้ำท่วมพวกน้องไปกรอกทรายกันน้ำท่วมด้วย
ครับ
อย่างพวกผมหรือว่าคนที่ผมเห็นเนี่ยโดยมากพอรู้ว่าน้ำท่วมเนี่ยหนีแล้ว ย้ายของมีค่าหนีเพื่อหลบน้ำแต่ พวกน้องหนุ่มที่ที่เมื่อสักครู่เขียนภาพบาติกกับน้องสมพร เขาอยู่ที่บ้านนนทภูมิเนี่ยเขาไปช่วยกรอกทรายเพื่อกันน้ำท่วม
ครับ
น้องสมพรมีอะไรอยากจะฝากบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านไหม
เพราะว่าในสังคมมาขอให้แบบ ขอให้ให้เป็นคนดีของสังคม
อืม
ขอให้เป็นคนดีของในหลวง
ขอเป็นคนดีของสังคมขอเป็นคนดีของในหลวง
ครับ
แล้ว อย่าอย่าแพ้กันเลย มีคนมีน้ำใจ สายสายตาที่เขา มองน่าสงสาร
เคยมีคนบอกว่าพิการงี้มีทำอะไรได้มั้งเนี่ย
ครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นความคิดเห็นของน้องสมพรซึ่งเป็นน้องคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านนนทภูมินะครับแต่ว่าเรายังอยู่ในบ้านนนทภูมินี่อีกนานครับเพราะว่าที่นี่มีสิ่งที่ทางรายการเราอยากนำเสนอข้างๆผมนี่ชื่อน้องเสือเดี๋ยวสวัสดีน้องเสือก่อนครับ
สวัสดีครับ
อ่าน้องเสือไม่รับไหว้ครับ
อะ
รับไหว้ยังครับ
ร้านนี้
เอารับได้แล้ว
ไว้ร้านนี้อย่างนี้เลย
น้องเสือเป็นน้องอีกท่านหนึ่งที่ที่อยู่ที่บ้านนนทภูมินี่ใช่ไหมครับ
ก็ครับ
อยู่มานานยังเอ่ย
ก็หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วแล้วก็น้องเสือเนี่ยก็เป็นน้องอีกท่านหนึ่งที่อยู่ที่นี่แล้วก็มาศึกษาวิชาศิลปะ
ครับ
น้องเสือวาดภาพ
ครับครับ
ใช่ไหมฮะเวลาเขียนทำยังไงฮะ
นี่ครับ
ใช้ปากน้องเสือปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้นะครับ ก็ยี่สิบสี่จะยี่สิบห้าแล้วครับ
ยี่สิบสี่จะยี่สิบห้าแล้วปกติก็คือช่วยเหลือตัวเองได้แค่ไหน
ครับ คือช่วยใจคือแปรงฟัน
แปรงฟันได้
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำได้
ครับ แล้วก็ออกจากห้องน้ำเองได้
เข้าออกห้องน้ำเองได้
ครับ
คือถ้าถ่ายเบาถ่ายหนักได้
ก็มีที่ที่ที่ช่วยคือลำบากคือปวดอึแล้วล้างก้นเฉยๆครับพี่คือมันจะมีสายยางครับพี่
อ๋อ มีสายยางอืมอืม
ครับพี่ครับครับ
อืมนอกนั้นเราก็ช่วยเหลือตัวเองทั้งหมด
ครับผม
อืมทานข้าวได้ไหมทานข้าวไหม
ก็เอาทานข้าวเหรอครับก็คานได้แต่ว่ามันต้องมีคนช่วยนิดหน่อยครับ
อืมช่วยจับช่วยอะไรนิดหน่อย
แต่คือพยะคือคือที่ที่เขาไม่ช่วยผมอะเขาบอกว่าอยากให้เสือช่วยตัวเองให้มากที่สุด
ครับ
ครับ ไม่ใช่คอยให้คนอื่นเขามาช่วยตลอดครับ ครับผม
อืมคิดคิดยังไงกับพวกที่มือเท้าเขาเขาเขาแข็งแรงดีแต่เขา
อ๋อเหรอครับ
ไม่ได้ทำงานเขาไปขอทานอยู่ตาม
คือ
ที่นู่นที่นี่เราคิดยังไง
เสือเป็นแบบเนี้ยก็คือเสือไม่กล้าเป็นขอทานคือคือไม่มีคนจะกลัวไม่มีใครรักกลัวแบบยังไงอะรังเกียจ
อืม อืมอืม
เบื่อผมก็จะเสียใจตลอดไป
อืม
ครับ ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนี้
อืมไม่เป็นอย่างนี้เนาะ
ถือว่าผมเป็นอย่างนี้แต่คือจะบอกว่าผมเนี่ยจะสู้ผมจะไม่ยอมแพ้
อย่าง ภาพนี้นะครับน้องเสือใช้เวลาเขียนนานแค่ไหนครับ
หนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
หนึ่งชั่วโมงอันนี้เป็นสีไม้
ครับผม
นะครับให้พี่ทุกคนนะฮะ นี่นายเทียนทองฐานเฝ้าอายุยี่สิบสี่ปีชื่อเล่นชื่อเสือใช้ปากเขียน
ครับ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรืออ๋อจริงจริงเขียนเป็นภาพเรือนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเกิดสิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จากเสือวันที่เจ็ดเดือนสามปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเป็นรูปเรือแล้วมีคำว่ารักมันมีเสือด้วยอยู่ในน้ำนี่นี่อะไรนี่เราเหรอ
คนครับ
นี่คน
ครับก็คือคือคือที่
อ๋อ
เวลาเขาไปซื้อของซื้อกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยแล้วก็คือมานั่งครับ
อ๋อคนที่มากินก๋วยเตี๋ยว อ๋อ
ครับพี่
ขอถามน้องเสือว่าน้องเสือเรียน ศิลปะแล้วก็แต่งเพลง สองอย่างเนี้ยที่น้องเสือถนัดเนี่ยช่วยอะไรน้องเสือได้บ้าง
อ๋อได้ครับคือผมชอบร้องเพลงครับ
อืมอืม
เพราะว่าพอถ้าผมวาดรูปบางทีผมก็วาดไม่ค่อยเก่ง
ครับ
ส่วนมากร้องเพลงแต่งเพลงมาเยอะแล้ว
อืมอืม
บางทีก็เวลาร้องเพลงเนี่ยจะร้องจากเวลาพี่มาถ่ายอะไรเงี้ยจะร้องให้ให้แม่ของฟังแม่จะได้ชื่นใจครับ
อืมให้แม่ได้ชื่นใจเพลงช่วยอะไรเราได้บ้าง
ครับ เพลงเหรอ
ช่วยอะไรเราได้บ้าง
คือให้หายใจแล้วก็มีความสุข
ช่วยกันหายใจได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำให้เรามีความสุข
ใช่ครับ
อืมอืม
คือคือเวลาผมอยู่เนี่ยบางทีผมก็อยู่คนเดียวแล้วผมก็เหงา
ครับ
คืออยากร้องเพลงส่วนมากครับ
อืมอืมขอสักเพลงได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
อ่าอ่าเพลงอะไร
แม้ หัวใจที่เขาสู้แรง แรง อย่าอย่าแพ้กันเลย มีคนมีน้ำใจ สายสายตาที่เขา มองน่าสงสาร ทำไมเราเกิดมา เป็นแบบนี้ไม่เข้าใจ เราทำอะไรเกินไปหรือเปล่าที่เป็นแบบนี้ ให้โอกาสฉันได้ไหมคนดีทุกอย่าง หัวใจ ไม่ยอมแพ้เราส่งสู้ชีวิตเอาไว้ แม่ ไม่รู้ว่าแม่อยู่ที่ไหน อยากให้แม่มาหา ลูกมั่งจนใจ แต่แม่เขาไม่มีเวลา มาหาลูกกัน สิ่งทุกอย่าง โอเคครับ
โอ้โห นี่แต่งเองเลย
ครับคือคือผมแต่งมาเยอะแล้ว
เออ
แต่คือบางทีผมร้องคือเกี่ยวกับแม่
เออเออเออ่
ใช
อันนี้ น้องเสือมีอะไรอยากจะบอกกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านไหม
ก็ ก็ขอให้ ช่วยดูจากทีวีผมด้วยนะครับพ่อแม่ผมรักแม่รักพ่อนะครับผมน่ะเป็นคนที่ชอบออกทีวีอยากอยากแบบเป็นดารานะครับ
อยากเป็นดารา
ใช่ครับ ขอบคุณนะครับแม่ผมรักแม่นะครับ
น่ารักครับน่ารักมากขอบคุณน้องเสือนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
ขออนุญาตถามว่าอย่างน้องต้อยนี่เขาเรียกความพิการว่าน้องต้อยมีความใฝ่ฝันว่า
เราจะเป็น
อยากทำอะไร
นักสร้างการ์ตูน
เคยท้อแท้กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ไหมเอ่อขอโทษน้องต้อยไม่มีขาเนี่ย
ฮะ
น้องต้อยทำยังไงให้น้องลืมจุดนั้นไปได้
ผมก็คิดว่าผมตัวเองเป็นคนปกติคนคนหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้ฮะ
ครับผมก็อยู่กับน้องอีกท่านหนึ่งซึ่งซึ่งอยู่ในห้องศิลปะนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่อ
ชื่อต้อยครับ
น้องต้อย
ครับผม
ขออนุญาตถามว่าอย่างน้องต้อยนี่เขาเรียกความพิการว่า
ร่างร่างกายครับ
ทางร่างกาย
ครับผม
เป็นแบบโปลิโอหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นครับ
ไม่ได้เป็น
แค่การขาข้างเดียวครับผม
อ๋อพิการขาข้างเดียวพิการขาข้างเดียวเพราะว่า
เป็นฝาแฝดครับ
น้องต้อยเป็นฝาแฝด
ครับผม
เอ่อฝาแฝดแบบไหนครับ
สติปัญญากับร่างกายครับผม
คืออีกน้องท่านหนึ่งเป็นสติปัญญาของเราเป็นร่างกายคือหมายถึงว่าเราออกมาพร้อมกันตัวตัวตัวติดกันหรือตัวแยกออกจากกัน
ครับ ครับ ติดกันครับ
เป็นร่างกายติดกันมา
จะมีสามขา
เป็นฝาแฝด
ฮะ
สองคนแต่มีสามขา
ครับ ครับผม
แล้วก็มีมือทั้งสองข้างเท่ากันมีแขนเท่ากัน
ครับผม
ร่างกายติดกันตรงช่วงไหนครับ
ช่วงเอวครับ
ช่วงเอวติดกัน
ครับ
ก็ต้องตัดออกแยกออกผ่าออกจากกันใช่ไหมฮะแล้วก็เอาขาออกน้องต้อยมามาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
ครับผม ก็ติด ตีสี่แล้วครับผมมาที่นี่สี่สี่แล้ว
สี่
ก็
สี่สี่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับผม ครับผม
อ๋อปีนี้น้องต้อยอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดแล้วครับ
อายุสิบแปดแล้วนะครับน้องต้อยมีความใฝ่ฝันว่า
เราจะเป็น
อยากทำอะไร
นักสร้างการ์ตูน แบบที่โตเกียวเคทีวีโตเกียวครับ
อ๋อคืออยากสร้างการ์ตูนแบบทีวีโตเกียว
ครับ
หมายความว่าทำเป็นการ์ตูนเป็นเล่มๆหรือการ์ตูนเป็นเป็นภาพยนตร์เลย
ทั้งภาพการ์ตูนและทั้งภาพยนตร์แล้วก็ทั้งหนังสือเลยฮะ
อ่าขอทำทั้งสองแบบเลย
แต่ผมเคยทำ comic มาแล้วเล่มหนึ่ง
อ่าการ์ตูน comic เล่มหนึ่งเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ชื่อ ก็พอพอได้ผมไม่อ่านให้เพื่อนอ่านก่อน
อ่า
ผมทำชื่อเรื่อง Dragon Soul
เออแปลว่าอะไร
ฮะ วิญญาณของมังกรนะผม
วิญญาณของมังกร
ครับ
อือฮะอือฮะ
ก็เลยให้เพื่อนๆอ่านก็บอกสนุกดีลองไปขายดูมั่งไหมก็ ก็ลองผมไม่กล้าเพราะว่าไม่ไม่รู้ใครจะช่วยได้วันนี้ฮะ
อ๋อเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ ที่เราเขียน
เรื่องเรา มีเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับผม
ครับ
คือพิการเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าเขาพิการแค่ขาเดินครบสามสอง
ครับ อ๋อ
แล้วมาค้ำยัน และเขาใฝ่ฝันว่าจะเป็นนักโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุด
อ๋อ ครับ
ก็เลย ก็เลยว่าความฝันของผู้ชายคนนั้นออกมา และเป็นสู่เรื่องราวต่างๆครับผม
อืม อืมอืม
กับความเป็นภัยแบบพวกพ่อมดแม่มดอะไรพวกนี้มีมังกรมีสัตว์เลี้ยงครับผม
อืมใช้เวลานานแค่ไหนในการเขียนจบเล่มหนึ่งเรื่องหนึ่ง
สองวันครับ
กี่หน้าครับ
ก็คือผมใช้แค่ยี่สิบหกหน้าต่อ
ยี่สิบหกหน้า
ต่อเล่มหนึ่ง
ต่อหนึ่งเล่ม
เพราะว่าผมสองเล่มจบสองเล่มจบ
สองเล่มจบ
ฮะ
ยี่สิบหกหน้า
สองเล่มจบ
สองเล่มจบก็ก็ห้าสิบสองหน้า
ครับผม
ใช้เวลา
แล้วใช้เวลาสักสี่ห้าวันนะฮะ
สี่ห้าวันเล่มละสองสามวันโดยประมาณ
ครับ
เคยท้อแท้กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ไหม
เคยครับเคยมีคนบอกว่า ผมอยู่โรงพยาบาลมาก่อนก็คือตอนนี้มาอยู่ที่นี่ฮะอยู่โรงพยาบาลจุฬามาก่อน
อยู่โรงพยาบาลจุฬา
ครับเขาก็เลยมีคนข้างๆเตียงบอกว่าพิการงี้มีทำอะไรได้มั้งเนี่ยโอ้โหผมก็
อืม
ไม่พูดอย่างนั้นนะผมก็เลยพูดพูดในใจนะฮะ
อืม
ไม่ได้ท้อเหมือนกันตอนนั้น ผมก็เลยขอสมุดปากกาคุณพยาบาล
ก็ สมุดการ อ่า
แล้วมาวาดรูปดู
ว่าดูเป็นให้เขาดูว่าเราก็ทำได้
ฮะ ฮะ
เหนื่อยไหมวันนี้
ก็ไม่ค่อยเหนื่อยครับผมใช้ทั้งหมดอยู่กับบ้านผมอยู่ใช้กับการหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นก็ลองมาวาดเลียนแบบเขาดู
อืม อืม อืม
ครับผม
น้องต้อยมีความสุขไหม
มีความสุขครับที่ได้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบ
มีความสุขที่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ
อืมอืม
แล้วก็มีเพื่อนๆที่คอยช่วยเราตลอด
อืม
ครับผม
คือเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ทุกคนคอยช่วยเหลือเราตลอด
ครับ แล้วก็พวกผู้ใหญ่ด้วย
พวกผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่ก็คือคุณครูพี่เลี้ยงที่นี่อืมอืมเอ่อขอโทษน้องต้อยไม่มีขาเนี่ยน้องต้อยทำยังไงให้น้องลืมจุดนั้นไปได้
คุณครูครับผม ฮะ ผมก็ ก็ทำอยู่กับพวกนี้แหละครับแต่ผมไม่ได้คิดอะไร
อืม อืมอืม
ผมก็คิดว่าผมจะเป็นคนปกติคนคนหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้ฮะ
สุดท้ายนี้น้องต้อยอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็จะบอกว่าความฝันของคนเรามีมากมายครับแต่ขอให้เลือกทางใดทางหนึ่งเป็นจุดหมายครับผม
เราอาจจะมีความฝันหลายความฝันนะแต่เอาสักความฝันหนึ่งให้ไปให้มันถึงจุดหมาย
ฮะ เป็นเป้าหมายหลักของเรา
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
ขอบคุณนะครับน้องต้อยครับน้องต้อยครับสวัสดีครับ
ครับครับ
และนี่แหละครับ ความคิดเห็นของน้องๆที่อยู่ในบ้านนนทภูมิที่เขาศึกษาและเรียนวิชาศิลปะแต่จริงๆแล้วที่นี่ยังมีหัตถกรรมยังมีดนตรียังมีอย่างอื่นอีกมากมายที่ทางรายการอยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบได้รับรู้นะครับเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมแต่ว่าเนื่องจากเวลารายการของเรานั้น สั้นเหลือเกินครับเวลาของเราหมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้าครับกับ Variety Teen ครับ Variety มันๆของคนวัยทีนครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ประทับใจก็ ก็คือมาทำงานที่นี่แล้ว อย่างที่บอกว่าเหมือนบ้านหลังที่สอง
ครับ
ครับผมพวกเราเหมือนพี่น้องกัน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนอย่างคุณพ่อคุณแม่เป็นคนละยี่สิบห้า
ครับ แล้วส่วนที่เหลือก็ ผมก็เก็บไว้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมเอามาใช้
วันนี้ทุกคนสามารถที่เลือกอนาคตของตัวเองได้ และสเวนเซ่นก็คือยินดีแล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆมา ได้ประสบการณ์ได้แชร์ประสบการณ์